โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชม ฮ่าฮ่า เจอกับ Survival ครับสองนะครับ อืมดูป้ายซะก่อน zoo wutpia สวนสัตว์ของผมเองโอ้โหดูบ้านซะก่อนโอ้โห บ้านสวยหรูเอามาทำเป็นสวนสัตว์โอ้โห เห็นไหมครับท่านผู้ชมโอ้โห บ้านเลยเนี่ย อือหือ ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะโอ้โหว่ามันจะสวยขนาดนี้ครับผมซื้อมาในราคา ยี่สิบล้านบาทนะครับโอ้โห แม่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  สุดยอดจริงๆ ไปอืดเข้าไปในตัวบ้านดีกว่า เฮ้ย นี่ไง เห็นไหมตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำเดี๋ยวผมจะมาเล่นน้ำให้ดู ข้างในน้ำผมเลี้ยงปลาไว้ด้วย มีทั้งฉลาม piranha และก็ปลาอื่นๆเห็นไหมยังเห็นหรือยัง เอ้ยเข้าไปในตัวบ้านกันดีกว่า เออนี่ไง โอเค อ่ามาดูก่อน ว่ามีอะไรบ้าง นี่อันนี้เป็นห้องน้ำของผมอืม อ่าชั้นล่างนะครับแน่เปิดได้ด้วยที่เก็บของเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ไง อันนี้ที่ล้างหน้าแปรงฟันอืม โอ้อันนี้โถส้วมเอาไว้นั่งอึ <laughs> อันนี้เป็นกระดาษชำระอือ เฮ้ยอันนี้เป็นอ่างอาบน้ำเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยโทษโทษโทษอุ้ย โอ้โห ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ยห้องน้ำ เฮ้ยเป็นที่อยู่ของวัวซะแล้ว วัวเดอะบีทหรือเปล่าตัวนี้โอ้โห เข้ามาได้ไงอะโทษโทษโทษไม่เป็นไรถ้างั้นเองก็อยู่ในห้องนี้แล้วกันนะเฝ้าห้องนี้ไว้ด้วยเอาละ นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหม อืม แน่ มีลิ้นชักด้วยล่ะเอาละ ไอ้เองเฝ้าห้องนี้แล้วกันนะ ข้าให้เองอยู่ห้องนี้นะ อ่ะปิดไฟก่อนเปลืองไฟ ออกมานะครับปิดห้องอ่า ไปดูห้องต่อไปอันนี้เป็นห้องโถงใหญ่อุ้ยมีต้นไม้ด้วยละสวยงามมาก โอ้โหอันนี้เป็นเอ่อเป็นน้ำหยด มาดูห้องนี้สิมีอะไรไหม เปิดไฟก่อนนี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นโต๊ะอาหารขนาดใหญ่ ว้าวสุดยอด ข้างนอกก็เป็นโอ้โหวิวทิวทัศน์สวยงาม ม จะพาไปดูทุกห้องเลยนะครับ บางห้องก็มีสัตว์อยู่ด้วย เพราะเอาสัตว์มาเลี้ยงไว้ในนี้ <laughs> เพราะเป็นคนชอบสัตว์ อ้าว เออ ดูนะครับ ได้ไหม นี่ไงจุดไฟติดด้วย อันนี้เป็นที่ดูดควันนะครับ เอาไว้ทำอาหาร โอ้โห อ่า นี่ก็เป็นลิ้นชัก เตาอบ ปิดก่อน อ่า โอเค ไปดูห้องอื่นกันดีกว่า ก็บอกแล้วปิดไฟด้วย นี่ ไป ประหยัดไฟหน่อย อันนี้ยังอยู่ในชั้นล่างอยู่นะครับ มีสองชั้นนะครับ ไว้เปิดไฟสิ ปึ๊บ มูโอ้ย ห้องนี้ เฮ้ย นกเข้ามาได้ไงอ่ะ ห้ามขี้ในห้องนี้นะโว้ย อันนี้เป็นห้องประชุมนะครับ เห็นไหมครับ หนังสือเพียบเลย โอ้ ลิ้นชักเปิดได้หมดนะครับ อืม โอเค นี่ เห็นไหม อันนี้เป็น ตู้ ที่ทำงานของผม โต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ อืม อ่ะ ไป ไปดูห้องอื่นต่อ ปิดไฟด้วยครับ อืม เปลืองไฟ ช่วงนี้ต้องประหยัดหน่อยนะ อ่า อู้ อันนี้เป็นห้องนอนผม ห้องนี้พิเศษหน่อย ผมเลี้ยงเสือกับสิงโตไว้ อืม เป็นไงบ้าง มีความสุขกันดีไหมเจ้าสองตัว อืม อ่า อันนี้เป็นเตียงนอนผมนะครับ สำหรับชั้นล่าง อืม เปิดในชักดูสิ อ่า เห็นไหมครับ มีเสือกับสิงโตเฝ้า <laughs> เวลาหลับก็ได้อุ่นใจไม่ต้องกลัวขโมยเข้ามา อืม เข้ามาก็เจอเสือกับสิงโตเนาะ ใช่ไหม โอเคไหม อยู่นี่ดีไหม ดี อืม หิวไหม หิวไหม อยากกินอะไรไหม อ่า อยากไหมล่ะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวหาอาหารให้ อ่า เอา เอา เอาเนื้อสดๆเนาะ โอเค เฮ้ย เอา เฮ้ย อาหาร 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 อืม อาหารออกมาได้ไหม ออกได้ไหมอาหาร เอา เฮ้ย เฮ้ย เอ็งมองอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้เจ้าเสือมองอะไร เฮ้ย อะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่า โอ้โห มันมองอะไร เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเอาอาหารให้เจ้าเสือก่อนเนาะ อ้าว ออกไม่ได้ อ่ะ ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไปก่อนละ ไปห้องต่อไปก่อนนะ อยู่กันดีๆนะ เฝ้าห้องให้ด้วย ปิดไฟล่ะ เปลืองไฟ อืม <laughs> ไปไหนต่อ ห้องไหนต่อครับ อืม ตอนนี้ก็งงกับบ้านตัวเองครับ เพราะมีหลายห้องมากเลย โอ้ อันนี้เป็นห้อง home theater ครับ จอยักษ์ ทีวีจอยักษ์ เห็นไหม โอ้โห เครื่องเสียงมีอุ้ยจอเบลอเบเทอร์เลย อุ้ยมืดแล้วเหรอ มืดแล้วไม่เป็นไรครับ อืม อ่า ไปดูห้องต่อไป ห้องต่อไป ห้องต่อไป วันนี้เป็นห้องชมวิวครับ ข้างนอกมืดแล้ว เฮ้ย พระจันทร์เต็มดวง อืออุ้ย วันนี้มีหมาป่าแน่ เห็นไหม เห็นตาแดงๆไหม เฮ้ย มีหมาป่าด้วยละ โอ้โห เฮ้ย โอ้ย เราไม่ออกไปข้างนอกหรอก เราอยู่ในบ้านเราดีกว่าเนาะ เอานะครับ ต่อไปผมจะพาขึ้นไปชั้นสอง เห็นไหมครับว่าบ้านนี้ไม่มีบันได แต่ว่ามีลิฟต์ โอ้ เปิดตรงนี้ครับ ปื๊ดนะ เห็นไหมครับ <laughs> ไม่มีบันไดแต่มีลิฟต์ อ่ะ กดขึ้นไป วืด อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย อ่า ปิดด้วย ฟืบ อืม อันนี้เป็นชั้นที่สองนะครับ มีอะไรบ้าง ฟืบ ออกมาหน้าระเบียง ระเบียงชั้นบนนะครับ ฮ่า ผมเลี้ยงหมาป่าโคโยตี้ไว้ อืม สองตัวเป็นไงบ้าง <laughs> มีใครแอบปีนมาบนบ้านไหม ไม่มีเนาะ อืม ว้าว ข้างนอก หู พระจันทร์เต็มดวงครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ว้าว โอ้โห ผมเห็นหมาป่าอยู่ไกลๆวะนะ มนุษย์หมาป่านะครับ อืม โอ้ วันนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงเนาะ เฮ้ย เข้าไปในบ้านก่อน อ่า ฟึบ อ่า มาดูห้องต่อไป นะฮะ ห้องไหนอีก งงครับ อ่า มาฝั่งนี้ก่อน ปึ๊บ อืม ห้องนี้ก็เป็น เอ่อ ระเบียงเหมือนกัน ชมจันทร์ได้ เห็นไหมฮะ อุ้ย ข้างล่างเป็นมนุษย์หมาป่าครับ ท่านผู้ชมคงไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมืดหน่อย อุ้ย อุ้ย ตอนนี้เริ่มแปลงร่าง เฮ้ย เอ้ย ผมเห็นมันแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่ากันหลายตัวเลย โอ้ อันนี้เป็นนกนะครับ <laughs> นกยักษ์ นกอะไร นกอีมูหรือว่านกกระจอกเทศก็ไม่รู้นะ ตัวนี้เลี้ยงมันไว้เนาะ อืม ให้มันเฝ้าตรงระเบียงตรงนี้ อ่า เข้าไปในบ้านต่อครับ อืม ไปดูห้องต่างๆ ปิดด้วย ฟึบ อืม อันนี้เป็นอะไรครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นห้อง เอ่อ เออ ก็เป็นห้องทำงานนะครับ home theater เหมือนกันนะ ไม่ใช่ห้องทำงาน ห้องนอนด้วยล่ะนะครับ home theater ตรงนี้ห้องนอนเยอะมากของผมนะ รับแขกได้เยอะเลย เห็นไหมครับ home theater ส่วนตรงนี้ก็คือ โอ้ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำในตัว แหมแม่ นี่ เปิดประตูไงอะเออ เข้าตรงนี้ เออ ไม่เข้าดีกว่า ออกออกออก อืม อันนี้ก็เหมือนเดิม <laughs> โถส้วม มา ไปดูห้องต่อไปครับ เว้ย ใครลืมเปิด ใครลืมปิดไฟไว้ ไปดูห้องต่อไป ออกไปจากห้องนี้ก่อน ฟึบ อืม โอ้ ไปดูห้องต่อไปครับ งงครับ ห้องเยอะเหลือเกิน บ้านเนี้ย อ่า ดูห้องนี้บ้าง ฟึบ เออ อ่า ห้องนี้มีลาครับ เลี้ยงลาไว้ ห้องทำงานเหมือนเดิมนะครับ ห้องนี้ แล้วก็ห้องนอนด้วย อืม ห้อง อืม มี home theater ด้วยล่ะ ห้องนี้ อ่า ดูตรงนี้สิ อันนี้ก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำในตัว โอ้โห เยอะมากเลยครับ ห้องน้ำของผม โอ้ย คนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะครับ อืม ไป หมดหรือยัง ห้องหมดหรือยัง บ้านตัวเองยังดูไม่ทั่วเลยนะครับ ห้องเยอะมากเลย โอ้โห อ๋อ เลี้ยงลาไว้ห้องนี้เลี้ยงลา <laughs> เพราะลามันโง่ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย ฟุ๊บ อืม หมดหรือยัง เอ้ย ห้องนี้เข้ายัง เอ๊ะ <laughs> ห้องนี้ เปิดไฟก่อน ปืบมา เลี้ยงม้ากับอูฐไว้ อืม อยู่ห้องนี้นะ แคบหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ อ่า อยู่ห้องนี้นะเนาะ เลี้ยงสองตัวนี้ นี่คือม้าตัวสีขาวนะครับ หายากนะม้าพันธุ์นี้ ไปแล้วนะ ปิดไฟไหม โอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้ากลัว ออกไปก่อน อึ๊บ โอ้โห แคบเหลือเกิน ดูห้องต่อไปนะครับ อืม อันนี้เป็นอะไร เฮ้ย อะไรอยู่ในห้องนี้เอ่ย ดูนะครับ ปึ๊บ อู้หมีครับ ศูนย์รวมหมี โอ้หมีสีน้ำตาลนะครับ หมีสีดำ หมีดำ หมีสีน้ำตาล แล้วก็ เอ่อ โพลาแบร์ หรือว่าหมีขั้วโลกนั่นเอง โอ้โห มีสามตัวนะครับ ห้องนี้ ห้องกว้างหน่อยนะครับ อืม home theater เหมือนเดิม แล้วก็มีที่นอนด้วย เออ นี่ไงที่นอนของผมห้องนี้ ครับ บ้านผมก็คือสวนสัตว์นั่นแหละครับ <laughs> สวนสัตว์ในบ้านนะ ไม่ต้องไปดูที่ไหนครับ ดูในบ้านของผมเลย ดูตรงนี้มั้ง อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำขนาดใหญ่ อืม อึได้สองคนเลยนะ อ่า เห็นไหมครับ อ่าอันนี้ก็เป็นที่อาบน้ำเนาะเป็นกระจกแก้ว อืม โอ้สุดยอดจริงๆอะบ้านอะ คุ้มแล้วครับที่ซื้อมาราคายี่สิบกว่าล้านใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นห้องทำงานนะครับอืมโต๊ะคอมโอเค เป็นไงบ้างวะสบายดีไหมอืม โอ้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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยลืมอะไรลืมแรดอ่ะ แรดแรดอยู่ไหน แรดมาปล่อยด้วยวะเนาะ แรดอยู่กับหมี แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ โอเค เมื่อแรดอยู่กับหมีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้เอาละครับตอนนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับเอาละครับโอ้โห แรดกับหมีแรดหนึ่งตัวกับหมีสามตัวโอ้โห อือหือ โอ้โห ตอนนี้ครับ แหม ไม่ต้องไปดูสัตว์ที่ไหนเลยครับดูที่ห้องผมนี่แหละครับ สุดยอดเลยโอ้โห อ้าวต่าง อืม ต่างคนต่างกลัวกันอะไม่เป็นไรอยู่ในนี้ละกันเนาะ เว้ยห้ามทำอะไรหล่นนะเว้ยห้องนี้ สู้กันได้แต่อย่าทำข้าวของหล่นนะมึง โอ้ แม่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  เฮ้ย โอ้โห แรดกับหมีอยู่ด้วยกันนะครับอ่า โอ้ยังมืดอยู่เลย ข้างนอกยังมืดอยู่เลย เอาไงดี <laughs> อ่า เอายังไงครับตอนนี้โอ้โห จ้องกันอยู่ครับหมีกับแรด อืม วันนี้จะนอนห้องของหมีเนี่ยแหละเนาะ อืม โอเค จะนอนแล้วนะ อ่ะอ่ะอ่ะดูก่อนดูก่อนเออก่อนหลับขอดูหมีกับแรดสู้กันก่อน <laughs> แรดหนีไปละอืม อุ้ยเริ่มเช้าแล้วนี่โอ้โหพระจันทร์สวยมากเลยห้องนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมข้างล่าง โอ้ยมนุษย์หมาป่าแปลงร่างเป็นหมาป่าแล้วนะกลับมาเป็นหมาป่าแล้วโอ้โห สุดยอดโอ้ มีความสุขจริงๆเลย แม่ มันสุดยอดจริงๆนะครับห้องนี้โอ้โห โอ้โห สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ้านสวยของผมเห็นไหมครับ เห็นแล้วน่าอิจฉาไหม โอ้โห สุดยอดจริงๆอะ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามก็ช่วยกดติดตามด้วย โอ้ยแรดตายแล้ว <laughs> แรดตายแล้ว โอ้โห นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ